นะคะเริ่มเลยนะคะ โอเคความรู้สึกก่อนเลยค่ะที่มาร่วมงาน
ค่ะ
Pride Parade วันนี้ค่ะ
ค่ะก็จริงๆสำหรับถ้าเป็นกอล์ฟกับเลโอเนี่ยจะมาเป็นปีที่ 2 แล้วแต่เราชาว GMMTV นะคะก็มาเป็นปีที่ 2 เหมือนกัน แต่น้องๆหลายคนเพิ่งมาเป็นปีแรกก็ดีใจที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสียงแห่งความหลากหลายนี้นะคะใน Pride Parade ในปี 2025 นี้นะคะ
ครับผม ก็ดีใจมากครับ วันนี้ก็เรียกว่าเราพาน้องๆมาเป็นตัวแทนของบริษัท GMMTV นะครับ ก็ ปีนี้จริงๆธีมมันจะเป็นเรื่องคือเรื่องของความสร้างสรรค์นะครับ Power of Creation นั่นเองนะครับ ก็จริงบริษัทเราเนี่ยก็เป็นบริษัทที่ผลิตสื่อที่มันสร้างสรรค์อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เราก็เชื่อในเรื่องของความเท่าเทียม แล้วก็พลังของ ทุกๆคนนะครับผมพลังของ Pride LGBTQIA+ ทุกๆคนเลยนะครับ ว่าเราจะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความสร้างสรรค์ให้กับโลกใบนี้ครับ
ค่ะ
อย่างพี่ก๊อฟมาเกือบทุกปี แต่ละครั้งมันได้อะไรกลับไปบ้างครับที่แบบ
ค่ะ คือเรารู้สึกว่า ความที่การมีที่เรามีจัดงานใหญ่ ๆ แบบเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเราได้รับการเปิดรับแล้วก็มองเห็นแล้วก็รู้สึกว่าทุกคนได้มีส่วนร่วมที่จะทำให้เสียงเนี้ย ดังออกไปในระดับ global นะคะไม่ใช่แค่ประเทศเราประเทศเดียวเท่านั้นนะคะเพราะเราก็คาดหวังว่าในอนาคตเราก็จะเป็น hub ระดับ global เช่นกันของงาน LGBTQ+ นะคะ
แล้วอย่างธีมปีนี้เลโอรู้สึกยังไงบ้างกับธีมงานปีนี้อะครับ
ยิ่งใหญ่มากครับทีมงานก็อย่างที่บอกนะครับเป็นเรื่องของความสร้างสรรค์นะครับ แล้วก็เราก็อยากจะผลักดันประเทศไทยนะครับให้เป็นศูนย์กลางความสร้างสรรค์นะครับ แล้วก็เป็นศูนย์กลางของ Pride Destination นะครับให้กับคนทั่วโลกนะครับ อยากจะเป็น Friendly Destination ให้กับคนทั่วโลกได้มาเที่ยวเมืองไทยกันนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ดีใจมากเห็นความยิ่งใหญ่แล้วก็ยิ่งใหญ่ขึ้นกว่าปีที่แล้วอีกนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะได้เห็นขบวนพาเหรดจากทุกๆภาคส่วนนะครับ ทั้งที่เป็นภาครัฐ แล้วก็ภาคเอกชนด้วยนะที่เป็นเขาเรียกว่าทวิภาคีเลยกว่านะครับ
เอกชน
มาร่วมใจกันจัดงานนี้ก็คือเรียกว่าวันนี้ยิ่งใหญ่มากกว่า 100 องค์กร เราได้เห็นพาเหรดที่สวยงามมากๆแน่นอนเลยครับ
พี่ก๊อฟแล้วอย่างรถธีมรถ
ค่ะ
GMMTV ปีนี้มาในสีสันหรือมาในธีมอะไรคะรถแข่ง
ใช่ค่ะก็จะเป็นธีมสีสันเหมือนอย่างที่เลโอบอกบริษัทเราเป็นบริษัทเนาะครีเอทีฟเนาะเพราะฉะนั้นเราก็จะมีความทั้งสีสันแล้วก็คอนเทนต์ครีเอทีฟมาฝากทุกๆคนเช่นกันรวมทั้งน้องๆทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะที่มาเป็นตัวแทนจริงๆแล้วเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นยังมีน้องๆอีกหลายคนที่อยากมาร่วมกันแต่ว่าวันนี้เราส่งตัวแทนมาเท่าที่ยืนบนรถได้นะคะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะล้นเกินไปนะคะ
ครับ
โอเคขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ